ที่ชื่นชมในโลกโซเชียลครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือพระครูสังฆรักษ์สุริยาธีระสัทโธเจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆวาสนั่งรถซาเล้งบรรทุกผัก ถือโทรโข่งบอกให้ชาวบ้านมาเลือกผักสดฟรีตลอดเส้นทาง พูดทางโทรโข่งว่า ผักจ้าผักสดๆจ้า วันนี้วัดวรพจน์ปันสุขแจกผักฟรีมาเลือกมาหยิบกันได้เลยจ้า
แจกผักแจกผัก มารับผักมารับประทานกันได้เลยจ้า
รถซาเล้งนำผักปันสุขแจกให้ชาวบ้านนี้นะครับทำขึ้นเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับชาวบ้านที่อยู่ละแวกวัดวรพจน์สังฆาวาสตำบลบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือพระครูสังฆรักษ์สุริยาธีระสัทโธ กราบนมัสการนะครับผมท่านเจ้าอาวาสครับท่านเจ้าอาวาสได้แจกผักปันสุขให้กับชาวบ้านมานานหรือยังครับ
ถ้าสรุปคร่าวๆอาตมาทำมาก็เป็นสิบปีแล้วจะโยม ทำมาตั้งแต่ตอนนั้นยังยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดอยู่ในเมือง แล้วก็พอมาเป็นเจ้าวาดที่นี่ได้เข้าหกพรรษาละนี่ก็เลยทำเต็มที่ตามกำลังของเรา
ท่านเจ้าอาวาสแจกผักบ่อยขนาดไหนครับ
พักๆแจกทีนึงแจกบ่อยมากก็ต้องเกรงใจร้านค้าแถววัดหน่อยก็มีบางบางครั้งก็เพาะถั่วงอกด้วยอะไรด้วยมีหลายอย่างโยมกิจกรรมมีหลายอย่างจ้ะ
แล้วได้ผักมาจากไหนครับท่านเจ้าอาวาส
เนี่ยเราไปช่องที่เขาขายผักกันเราก็เลยได้ผักนะ <laughs> ก็พอได้มาแล้วก็เอ๊ก็เลยอ่ะเอาแบ่งปันชาวบ้านแล้วกันพอได้มาเป็นคันรถอย่างเงี้ย อ่าพอเวลาช่วงๆนึงแล้วก็ไปจะไปขอบิณฑบาตทีนึงเพื่อเอามาช่วยเหลือญาติโยมผู้ที่ขัดสนรายได้เดือดร้อนอะไรพวกเนี้ยช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่
ท่านเจ้าอาวาสนั่งซาเล้งไปแจกผักด้วยตัวเองตลอดเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้าเพราะว่าชุมชนหลังวัดเราอยู่ติดกับวัดเลยแล้วก็แจกชุมชนหลังวัดบ้างที่ห้องแถวที่อื่นบ้างอะไรเนี่ยเป็นจุดๆไปจ้ะถ้าไปไกลหน่อยแล้วก็จะเอารถยนต์ไปจ้ะ
ขออนุญาตถามนะครับท่านคิดยังไงครับถึงได้นั่งซาเล้งไปแจกผักด้วยตัวเองครับ
ตอนแรกนะ พูดจากใจจริงเลยเอ๊ะมานอนคิดเอ๊ะจะเอายังไงดีเอ้าลองดูสิลองทำเป็นซาเล้งแบบที่เขาเรียกกันว่ารถพุ่มพวง ลองดูสิก็เลยนึกในใจว่าอืม พระพุทธเจ้ายังโดนนินทาเลยเนาะแล้วเรานั่งรถซาเล้งไปแจกเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนเห็นต่างก็ต้องมีว่าเราบ้างแล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งถ้าเราไม่กล้าทำเราก็จะไม่รู้ผลว่าอะไรจะดีหรือไม่ดีเออเลยตัดสินใจว่านึกในใจอยู่เสมอว่าที่ใดมีคนสรรเสริญที่นั่นย่อมมีคนนินทา <laughs> ก็เลยทำขึ้นมาเลยเพราะเรา เราถือว่าก็เป็นการทำความดีช่วยเหลือสังคม
ญาติโยมที่ได้ผักฟรีมาพูดกับท่านว่ายังไงบ้างครับ
ญาติโยมชอบกันมากเลยก็บอกโอ้พระอาจารย์เดี๋ยวแจกนู่นแจกนี่ก็ก็มีแต่ถามว่าอาจารย์ไม่เหนื่อยบ้างเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเขาไปมื้อหนึ่งสองมื้อก็ยังดียังได้ผักไปเนี่ยก็ทำได้กินกันได้ทั้งวันสองวันด้วยบางคนครอบครัวอยู่กันไม่หลายคนอย่างเงี้ยจ้ะ
ญาติโยมดีใจนะครับแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผักเนี่ยมีบ่นน้อยใจบ้างไหมครับ
<laughs> ก็ก็คงมีบ้างนะจ๊ะโยมนะเพราะว่าเออเราก็แจกแล้วก็ร้านค้าเขามีแถวเนี้ยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกวัน ก็คงจะมีนิดๆหน่อยๆอ่ะจะโยมคงจะไม่มากมายหรอกเอออาจจะงอนนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้
เพราะอะไรครับพระอาจารย์ถึงได้ออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน
คือความตั้งใจอยากให้วัดเป็นที่พึ่งของญาติโยมไม่ใช่ว่ามีอะไรอะไรก็ ขอเรียอะไรขอเรียอะไรตลอดอย่างเงี้ยเออเพราะว่ากฐินปีปีหนึ่งเราเราก็มีอยู่แล้วอ่าเนี่ย
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ วัดอยู่ได้ชาวบ้านก็อยู่ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่ วัดเนี่ยวัดเนี่ยอยู่ได้ชาวบ้านก็ต้องอยู่ได้ต้องพึ่งพาอาศัยกันถ้าวัดไม่ช่วยเหลือชาวบ้านเลยเนี่ยชาวบ้านก็ไม่เข้ามาวัดหรอก บางครั้งของวัดเนี่ยคนนู้นก็มาถวายข้าวถวายอะไรเงี้ยกลับวงกับอ้าวเราเหลือจากการ อ่าจากการฉันแล้วก็แบ่งปันให้ลูกศิษย์เอาไปให้ชาวบ้าน นะก็ มันเป็นที่สิ่งที่ดีนะอาตมาว่านะเป็นสิ่งที่ดี
การช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับ แต่จริงๆนะ ผมก็อยากถูกเหมือนกันนะรางวัลที่หนึ่งเนี่ย